สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ Prapas Kittisak นะครับ กับช่องรีวิวบ้านกิตติศักดิ์การก่อสร้างงานดีไซน์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาชมบ้านสไตล์คอนเทมโพรารีนะครับ ซึ่งฟังก์ชันบ้านหลังนี้นะครับ จะอยู่ที่ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้นะครับจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สิบสาม เมตรนะครับ ลึกลงไป สิบเอ็ดจุดห้า เมตรนะครับ เดินเข้ามาในโซนห้องโถงนะครับ ซึ่งห้องโถงจะกว้างมากๆนะครับ ลูกค้าบ้านหลังนี้นะครับ ได้ทำการเอาที่กั้นผนังห้องครัวออกนะครับเลยปล่อยโล่งเลยนะครับ ให้เป็นห้องโถงโล่งยาวไปเลยนะครับ เข้ามาในโซนห้องนอน อันนี้ห้องนอนที่สามนะครับ อันนี้นะครับเข้าไปดู อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ ฟังก์ชันห้องนอนนะครับ ขนาดห้องนอนแต่ละห้องนะครับ จะอยู่ที่ประมาณนะครับ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า โดยเฉลี่ยนะครับ อันนี้เข้ามาในโซนห้องนอนห้องน้ำนะครับ ขออภัยห้องน้ำนะครับ ดูสวยและโดดเด่นมากนะครับผม บ้านหลังนี้มีสองห้องน้ำนะครับ เข้ามาในห้องน้ำนะครับ ห้องมาสเตอร์นะครับ ลูกค้าเล่นโทนสีห้องน้ำนะครับ กระเบื้องห้องน้ำโทนเดียวกันนะครับ ห้องมาสเตอร์นี่ครับจะห้องมาสเตอร์นี่จะกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ ถือว่ากว้างนะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ ดูห้องโถงสิครับ กว้างมากๆเลยนะครับ กับฝ้าหลุมที่สวยและโดดเด่น สวัสดีครับ